เอ่ออันนี้อันนี้เป็นเครื่องของคุณวิวัฒน์นะครับ ที่เก็บอยู่เมื่อกี้น้อยครับ เพราะว่าคุณวิวัฒน์นี่เพิ่นว่าให้ผมเปลี่ยนชุดสูบไปพร้อมแม่นบ่ วันนี้ผมลองเก็บมาแล้วมัน ชุดสูบมันยังดีๆอยู่นะครับผมเลยบ่เปลี่ยนนะครับ คันแม่นผู้อยากได้เงินนี่ก็สิเปลี่ยนอยู่ดอกเนาะคันสร้างผู้ละคนแต่ว่าผมว่าเบิ่งแล้วว่ามันโอเคมันสภาพยังดีอ่าระบบแรงอัดก็ยังแน่นดีนะครับสำหรับเครื่องไอ้หกหกแปดของเจ้านี่ นี่ผมสิลองใส่บาร์ที่ที่ว่าเจ้าอันใส่เครื่องมานะครับสิลองไปตัดใหม่ฟังเสียงมึงนะครับ เดี๋ยวก่อนสิบอกเอาข้าวก่อนนะครับก่อนที่ไปตัด เอ่ออันนี้คุณวิคุณวิวัฒน์เนี่ยเพิ่นบอกว่า โซ่หมุนตลอด อาการที่ว่าโซ่หมุนตลอดเพราะอย่างเต ที่ว่ามันหมุนตลอดบ่อยู่เนี่ยเพราะว่าไอ้แผ่นขาด เอ่อสปริงแผ่นขาดมันขาดครับเดี๋ยวสิเบิ่ง นี่ครับ มันขาดนี่ครับ บ่ ครับ ครับมันขาดเนาะนี่ให้เบิ่งเนาะ เออ มันขาดผมก็ทำการไอ้เปลี่ยนเป็นขาดตัวใหม่ให้ไม่กลุ่มอะไรกับปวดข้อไว้เอามา <laughs> ปวดข้อเนาะ เดี๋ยวขยับขึ้นดีกว่าเนาะ เออให้เนี่ย <laughs> กลุ่มตัวสู้สู้คือเว้ย เออ อ่ะเมื่อกี้ว่าผมใส่ลืมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวทวนทวนทวนใหม่เนาะ เอ่ออาการเดี๋ยวว่าคุณวิวัฒน์นะครับอยู่ร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นส่งมาสอบเมื่อคืนนึง โซ่บ่หยุดหมุนนะครับโซ่หมุนตลอด ผ่อนเครื่องมาได้ก็ยังหมุนคือเก่าก็เปลี่ยนแผ่นคาดใหม่สปริงเอ่อสปริงแผ่นคาดมันขาดเนาะอ่าสอง เครื่องอาการสตาร์ทยากวูบเร่งบ่อยากขึ้นวูบวูบวาบ ผมก็ทำการ ล้างกระบูให้นะครับแต่ว่าผ้าปั๊มผมบ่ได้เปลี่ยนให้ใหม่ดอกมันเปลี่ยนบ่เนาะ บ่ได้เปลี่ยนดอกเนาะสีเรื่องตัวล่ะ เอ่อนานๆที่บ่ได้เปลี่ยนนะครับผ้าปั๊มบ่ได้เปลี่ยนเพราะว่าผมเบิ่งแล้วไอ้ผ้าปั๊มคาบูมันยังยังดีๆอยู่นะครับเนาะ แล้วก็ต่อไปก็เพิ่นว่าให้เปลี่ยนชุดสูบนะครับ ผมก็ ก็เบิ่งมันโอเคก็เลยบ่เปลี่ยนอ่ะโอเคอันนี้อันนี้บอกบอกคำเก่าเนาะบอกซ้ำเนาะบ่เป็นหยัง ไหมบางทีผมก็ทำการไอ้แก้ไขให้หมดแล้วเนาะ ไล่ระบบไฟล้างครับบู มองได้หลวมน็อตหลวมผมก็ขันให้เนาะไล่เช็คให้นะครับ ก็เรียบร้อยผมก็สิก่อนที่จะส่งกลับให้เจ้าก็ผมสิลองไปตัดใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าสิว่าเสียว่าเอ่อเครื่องมันบ่แห้งนะ <laughs> แรงอัดยังดีอยู่จะไปเปลี่ยนอย่างชุดสูบมันถือๆเลยจะว่ามันหกร้อยกว่าบาทวันนี้หกเจ็ดร้อยวันนั้นจะบอกให้ ของของมันของแท้ๆคนนิเวศนี่นะครับไป ตัดใหม่เลย ครับเดี๋ยวผมตัดเดี๋ยวผมแค่ปากเดียวพอเนาะ อุ้ยเพิ่นว่าเครื่องสตาร์ทยากบ่ยากครับทีเดียวติดเลย โอ้ยบ่ขาดหรอกพี่น้องเลย สูมันไอ้บ่คมไหม ตัดลงไปแล้วมันมันบิดบิดลงข้างเดียวครับ บ่ขาด เอาละซ้ำนี้ <laughs> บ่ขาดหรอกครับ เออ โอเคเนาะไป